สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาทำแกงอ่อมน้องวัวใส่ผักชีลาวแซ่บๆนัวๆทานกันค่ะ ขั้นตอนแรกพอเราได้น้องวัวสดๆมาแล้วเราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนำไปต้มนะคะ โดยการใส่ตะไคร้แล้วก็ใบชะพูลงไปเพื่อดับกลิ่นคาว ต้มสุกแล้วเราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหรือชิ้นตามที่เราต้องการ จะนำไปทำแกงอ่อม หรือจะนำไปลวกจิ้มก็ได้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะก็จะตักแบ่งมาสำหรับทำแกงอ่อมค่ะ ต่อไปก็จะใส่เครื่องแกงอ่อมลงไปค่ะ ก็จะมีตะไคร้ตำ หอมแดงตำ กระเทียมตำ พริกแห้งตำ สำหรับพริกนะคะ ก็จะใช้เป็นพริกแห้งจะได้มีกลิ่นหอมค่ะ ตามด้วยพริกอ่อนนะคะ เพื่อนๆจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สำหรับน้องวัวของเราต้มสุกมาแล้วค่ะ เราก็จะแกงต่อพอให้หม้อเดือดค่ะ ค่ะสำหรับหม้อของเราเดือดได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า เครื่องปรุงของเรามีแค่นี้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ชิมรสชาติตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมหั่นท่อนลงไปค่ะ สำหรับผักนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใส่ได้ตามความชอบเลยค่ะ จะชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ พอใส่ผักลงไปแล้วเราก็จะแกงต่ออีกสักประมาณ สามถึงห้า นาทีเพื่อให้ผักของเราสุกดีค่ะ ผักของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แกงอ่อมน้องวัวใส่ผักชีลาวแซ่บๆนัวๆจ้า